สวัสดีครับพี่น้องเอ้าคลิปนี้มาพ้อกับบุญชูพาเลาะนะครับพี่น้องครับ กะก่อนที่จะถ่ายคลิปนะครับเด้อลงช่องบุญชู Channel กะบุญชูสิพาเลาะเบิ่งงัวก่อน คลิปนี้เป็นงัวจากคอกพ่อน้อยเด้อครับผู้ใดหาแม่ลูกอ่าทำงามมาใหม่คลิปนี้มีหลายเด้อครับ อันนี้ผมสิถ่ายให้เบิ่งก่อนเนาะอ่าท่านในหูราคาเด้อครับเพราะว่าท่านในถ่ายตอนนี้กำลัง อ่าเตรียมงัวอยู่เนาะครับนี่เพิ่นก็กำลังเช็คงัวเช็คราคาแล้วก็วัดส้นสูงให้อยู่เมื่อกี้นะครับผู้ใดมักคู่ใดให้พี่น้องอ่าถามโทรถามมาก่อนนะครับเด้อเบอร์โทรศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด สาม สอง ศูนย์งัวอยู่บ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองสารคามครับก็อยู่ตรงข้ามตลาดนัดบ้านหันนี่แหละครับนี่ผู้ใดอยากได้แม่ลูกแดงๆใหม่ๆก็คู่นี้นะครับเด้อลองโทรถามเบิ่งคู่แม่ลูกแดงใหม่ว่าสั่นราคาเท่าไหร่นะครับพอตอนนี้ผมท่านได้หูราคาแล้วก็ผู้ใดอยากจะเบิ่งคลิปเต็มก็รอชมที่ช่องบุญชู Channel นะครับเนาะ คลิปของพ่อน้อยก็จะลงทุก วันอังคารยามมื้อเช้าแปดโมงนะครับพี่น้องอ่ะมื้อนี้ถ่ายคลิปอยู่นี่เป็นวัน เอ่อวันนี้ก่อนมื้อนี้วันวันจันทร์นะครับพี่น้องวันหยุดพอดี ก็จะตัดคลิปแล้วก็ลงวันอังคารหรือผู้ใดมักอยากได้ก่อนโทรถามเอานะครับเบอร์โทรอยู่หน้าจอคู่นี้แม่ลูกหน้าหนาเด้อครับเด้อลูกตัวแม่ มีทั้งลูกผู้ลูกแม่เด้อครับเด้อนี่ ถามเอาคู่หน้าหนานี่แหละผู้ใดมักหัวโล้นเท้าวดหัวท้องก็หลายตัวอยู่เด้อพี่น้องครับ คือบ่มีหัวท้องบ่มื้อนี้มีแต่แม่ลูกเด้อ นี่นะครับมื้อนี้หัวโล้น อ่าอยากได้ง้อเอฟบ่ทันเท่าใดท้องบ่คือแม่ลูกบ่ทันถามเอาอีกนะครับ นี่ เพิ่นน่าจะง้อท้องว่านี่บ่แน่ใจ ผมบ่ทันฮู้ว่าตัวใดท้องบ่ท้องเด้อครับพี่น้อง อ่ะ นี่มาฮอดแล้วก็ย่างรอเบิ่งให้เพิ่นก็เตรียมง้ออยู่ นี่ตัวนึง ถ้าคิดว่าน่าจะเป็นแม่ลูกเหมือนกันล่ะเพราะว่าเห็นง้อน้อยหลายอยู่นะครับ นี่ อันนี้แม่ลูกผูก็ย่างหนาเลยนะครับ รอเบิ่งคลิปเต็มได้พี่น้องมีแต่งามๆราคาพอน้อยนี่ก็ ถือว่าเป็นง้อที่ราคาจับต้องได้ได้หลายพี่น้องครับราคาเกษตรกรเนาะ มีให้เลือกหลายได้แหละ อ่ะ งัวหลายอยู่เด้ครับพี่น้องนี่เพื่อสิย่างรอให้เบิ่ง งัวเท่ากับมีนะครับ นี่ อ่ะ นี่นะครับเด้อแม่เท่าลูกผู้อันนี้โทรถามเอาเด้อพี่น้องครับ ผมว่าต้นหูราคาดีแต่อยากให้เบิ่งก่อนเนาะสำหรับผู้ใดกำลังหาอยู่สี่เป่าให้ไว้นะครับเนาะ เออนี่ นะครับ อันนี้ลูกตัวเมียนี่หนาคักนะครับเด้อตัวอยู่ใต้กอไผ่นี่ว่าสันถามเอานะครับ คุณ นี่ นะครับบรรยากาศคนถ่ายคลิปเนาะ ส่วนที่ได้ให้พี่น้องเบิ่งกระโดนเติบอยู่ดินี่คู่นี้ผู้ได้หมักแดงใหม่สีน้ำหมักโทรถามเอาเด้อครับเด้อคู่ไอ้ครบนี่งามนี่แหละ นี่ คนตัวหนึ่งก็ยกคุณนะครับ งัวเทางัวเทา อ่ะนี่ย่างหนาได้ละตัวนี้ก็ได้ ลงให้ชมก่อนนะครับ อยากได้โทษเด้อพี่น้อง นี่ตัวนี้นี่ย่างเด็ดเลยคูนี่ครับผม อย่างเด็ดเลย พ่อน้อย
ครับ
อันนี้ลูกพ่อใดนี่
อันนี้ลูกกัน ลูกกันช็อกโกแลต
เต้แม่ท้องไป
แม่ขึ้นแล้ว
แม่แม่พ่อผสมนะครับคู่นี้เท่าไหร่ฮะ คู่นี้เท่าไหร่
ว่าที่หาสิบสองแพงปะ
ฮะ
หาสิบสองแพงปะ
ต่อเอา
ก็เอา
ไอ้หนท้ายท้ายคลิปอยู่นี่หายสองกันวะเออ
หน่อย
เอาเนี่ยแหละแล้ววะ
เอารถได้อีก
หาที่สองแพงบ่พนะสำหรับผู้มักเห็นก้อนเนาะครับเนาะ นี่
เอารถมาใส่เอาสี่สิบเก้าไป
ฮะ
เอารถมาใส่เอาสี่สิบเก้า
เอาคู่นี้บอกมึงเอาเลยพี่น้องขับรถมาใส่ออกออกคาราเองสี่สิบเก้าตัวใหญ่หนาเด้อครับแม่ก็ร้อยสี่สิบกู้โก้พุ่นละ เออนี่ถามให้เราคู่หนึ่งนะครับเนาะ เอา เอาขออนุญาตด้วยครับด้วยจังหวะท้ายคลิปแล้วครับผมอยากได้คู่นี้ก็โทรครับ